การทำสมาธิภาวนา ก็คือการทำใจของเรา ให้หยุดนิ่ง อยู่ภายในกลางกายของเราในตัวของเรา พูดง่ายๆก็คือดึงใจกลับเข้ามาสู่ภายในอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา ในอารมณ์ที่สบาย นี่คือวิธีการทำให้เกิดสมาธิ อย่างง่ายๆแล้วก็เข้าถึงอย่างรวดเร็ว คือการดึงใจ ที่ซัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆในความคิดต่างๆจะเป็นเรื่องครอบครัวธุรกิจการงานการศึกษาเล่าเรียน เรื่องสนุกสนานเฮฮาหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ตาม ดึงกลับมาไว้อยู่กับตัวของเรา ให้มามีอารมณ์เดียวใจเดียว หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านใช้คำว่า ให้ความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่างนี้ รวมหยุดเป็นจุดเดียว รวมหยุดเป็นจุดเดียวในอารมณ์ที่สบาย ที่กลางกายของเรา อย่างนี้ เรียกว่าวิธีทำให้เกิดสมาธิ คือฝึกใจให้หยุดที่นิ่งอยู่ภายใน โดยมีเป้าหมายของการฝึกนี้ เพื่อให้เราได้เข้าถึงความสุข ที่แท้จริง ซึ่งเป็นยอดปรารถนาของเราทั้งหลาย ให้ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ถ้ายิ่งไปกว่านั้น ก็ให้ได้ฌานสมาบัติ ยิ่งไปกว่านั้น ให้ได้วิปัสสนา ถ้ายิ่งไปกว่านั้น ก็ให้ได้ นิโรธสมาบัติ ถ้ายิ่งไปกว่านั้นก็ให้ได้พบอันวิเศษคืออายตนะนิพพาน นี่เรียงลำดับ ของการฝึกมีเป้าหมายอย่างนี้ ที่ว่าให้ได้ความสุขก็คือให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนั่งนอนยืนเดินเป็นสุข นี่คือความสุขที่มนุษย์ปรารถนา โดยเอาสมาธิเป็นจุดกลางเชื่อมโยง ในอริยบทหรือกิจกรรมต่างๆพอหยุดเข้าไปภายในอยู่กับเนื้อกับตัวในโลกส่วนตัวของเรา ยาววาหนาคืบกว้างศอกนี้ ที่กึ่งกลางกาย เราจะพบความอัศจรรย์ว่าแหล่งกำเนิดแห่งความสุขทั้งมวลที่เราปรารถนานั้น จริงๆแล้ว อยู่ในกลางกายนี่เอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของใจ ว่าใจของเรากลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิมซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุข เราจะพบความสุขที่แท้จริงแตกต่างจาก สิ่งที่เราเคยเจอ และเราจะเปรียบเทียบได้ว่าสิ่งที่เราเคยเจอนั้น มันแค่เพียงเพียงความสนุกความเพลินชั่วครั้งชั่วคราว วูบวาบแล้วก็หายไป แป๊บเดียวก็หายไปเลย มีถ้าแต่เป็นความสุขก็เป็นความสุขเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไม่ใช่ความสุขอันยิ่งใหญ่หรือที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าเราเบื่อง่าย ไม่ว่าจะได้ของถูกใจคนถูกใจ หรืออะไรอะไรที่ถูกใจมันถูกใจประเดี๋ยวเดียว พอประเดี๋ยวประดาเราก็เบื่อหน่าย แสวงหา สิ่งที่อยู่ในอุดมคติของเรา คนในอุดมคติของในอุดมคติ คนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในอุดมคติ ที่จะให้ เราได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตที่มีความสุขสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าเมื่อเรายังไม่เจอความสุขที่แท้จริงใจก็เปลี่ยนเรื่อย การเปลี่ยนแปลงก็คือ การแสวงหานั่นเอง แสวงหาสิ่งที่ดีกว่าปราณีตกว่าประเสริฐกว่า จนกระทั่งถึงที่สุดไม่ต้องไปแสวงหา คือเข้าถึงความสุขที่แท้จริงแล้วไม่ต้องไปแสวงหาอะไร แต่ที่นี้เนื่องจากความรู้ของเราน้อย เกิดมาในโลกนี้เจอเจออะไรก็ตาม ที่เขามีอยู่ที่เขาเป็นอยู่ เราก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขามีสิ่งเขาเป็นนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ เราจึงอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็แสวงหาอย่างนั้นทุ่มเทไปทั้งชีวิตทีเดียว เพื่ออยากได้อยากมีอยากเป็นโดยเข้าใจผิดผิด <coughs> ว่าสิ่งนี้จะให้ความสมบูรณ์ของชีวิต ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าความรู้เรายังไม่สมบูรณ์ รู้ครึ่งครึ่งกลางกลาง ดังนั้นเราจึงเบื่อง่าย พอเบื่อก็เปลี่ยนแปลงแสวงหากันต่อๆกันไปอย่างนั้นแหละ มีคนนี้ก็คิดว่าคนนี้จะให้ความสุข พอเจอเขาจริงๆเนี่ยมัน สุขนิดเดียวทุกข์เยอะต้องแก้ปัญหาก็เปลี่ยนคนใหม่ มีของสิ่งนี้ ว่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความสุขบันเทิงใจ ได้แป๊บเดียวก็หายเห่อเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนรถใหม่เปลี่ยนแหวนใหม่เปลี่ยนของใหม่บ้านใหม่ เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ การเปลี่ยนแปลงก็คือการแสวงหา นั่นคือสัญญาณ แสดงให้เรารู้ว่าเรายังไม่ยังไม่พบของจริง จึง เบื่อหน่ายเร็วหายเห่อเร็ว เมื่อเรามา ทำใจของเรากลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิมซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขที่แท้จริงภายใน ได้ทำความเห็นความจำความคิดความรู้หยุดอยู่เป็นจุดเดียวที่กลางกาย นี่แหละเราถึงจะพบความสุขที่แท้จริงได้ ซึ่งแตกต่างจากเดิม ใครเข้าถึงก็จะรู้ได้ด้วยตัวของตัวเองเป็นปัจจัตตัง ว่าอารมณ์ชนิดนี้เป็นอารมณ์ที่แปลกแตกต่างจากที่เคยเจอ มันโล่งมันโปร่งมันเบามันสบายใจขยาย เป็นอิสระไม่มีขอบเขต คำเหล่านี้เป็นคำที่มาพร้อมกับประสบการณ์ เราจะท่องว่าโล่งโปร่งเบาสบายแค่ไหนมันก็ไม่โล่งโปร่งเบา ต้องใจหยุดนิ่งถูกส่วน ในกลางกาย ใจก็จะหลุดออกจากที่แคบ แล้วก็ขยาย โล่ง โปร่งเบาสบาย ขยายกว้างขวาง เบิกบานไปเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นเป้าหรือวัตถุประสงค์การทำภาวนาในเบื้องต้นก็คือต้องการให้ได้รับความสุข เมื่อเราเข้ามาสู่แหล่งของความสุขภายในที่แท้จริงบ่อยๆอยู่กับสิ่งนี้บ่อยๆเวลาเรา ทำกิจกรรมอะไรต่างๆในอริยบทต่างๆจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะกินดื่มทำพูดคิดหยุดนิ่งลิ้มรส เหยียดแขนคู่แขนหรือจะทำอะไรกันแล้วแต่มันก็มีความสุข เพราะใจเป็นสุขซะแล้ว ใจเหมือนแผ่นดิน <coughs> เป็นที่ รองรับทุกสิ่ง ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของต่างๆอยู่บนแผ่นดิน ใจก็จะเป็นที่ รองรับ อารมณ์ต่างๆทั้งมวล ถ้าใจดี อารมณ์ดีอารมณ์สบาย อารมณ์เป็นสุข อะไรอะไรมันก็เป็นสุขทั้งนั้น อริยบทก็เป็นสุข ถ้าใจไม่สบาย จะมีที่นั่ง สั่งมาอย่างดีจาก ที่ไหนก็ตามนั่งก็ไม่เป็นสุข จะยืนจะเดินหรือจะนอนบนฟูก ที่ปูหลายๆชั้นให้นุ่มนวล นอนก็ไม่นอนนอนก็มันก็ไม่เป็นสุข เพราะว่าใจมันไม่เป็นสุข ใจยังป่วยใจยังไม่สบาย เมื่อใจเรากลับไปสู่แหล่งของความสุขภายในมีความสบายมีความสุข ความสุขนั้นก็ขยาย เอิบอาบซึมซาบไปทุกศูนย์ทุกส่วนของร่างกายเรา ทุกอนู ทุกเซลล์ของร่างกาย ไม่ว่าเราจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินมันก็มีสุข ที่นั่งมีเพียงอาสนะ บางๆผืนหนึ่งแคบๆแค่หนึ่งตารางเมตรก็มีความสุข ที่ยืนที่เดินที่นอนก็เช่นเดียวกัน แม้ไม่ได้ปูลาดด้วยสิ่งที่อ่อนนุ่มปราณีต แต่ก็มีความสุข ครั้งหนึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศล ได้ กราบทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์นั่งนอนยืนเดินเป็นสุขหรือ ในเมื่อ อาสนะที่นั่ง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปูลาด อยู่บนแผ่นดิน หลังฤดูฝน ที่มีคนเหยียบย่ำ บัดนี้แข็งกระด้าง อยู่โคนไม้ ปูลาดด้วยหญ้ามีผ้า ประทับนั่งเท่านั้น บางครั้งแดดลมฝน เรืออากาศหนาวพัดผ่านพระองค์ บรรทมเป็นสุขหรือ ท่านก็ตรัสตอบว่า พระตถาคตในบรรดาผู้ที่นั่งนอนยืนเดินเป็นสุข พระตถาคตเจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าใจของพระตถาคตเจ้านั้นเป็นสุขหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์แล้ว บัดนี้ใจของพระตถาคตเจ้าหยุดอยู่ภายใน ที่ตั้งแหล่งแห่งความสุขทั้งมวล ส่วนพระองค์ ยังทรงมีราชกิจอยู่ มีธุลีในดวงตา มีปัญหาต่างๆผ่านเข้ามาในใจในพระทัย อยู่ตลอดเวลา จะทรงบรรทมอย่างไรถึงจะมีที่ลาดปูด้วยสิ่งที่นุ่มนวลก็ไม่เป็นสุข นี่ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าใจเราเป็นสุขได้ หยุดนิ่งถูกส่วนได้ จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะทำอะไรมันก็เป็นสุข แม้แต่จะรับประทานอาหารก็เป็นสุข กระทั่งขับถ่ายก็เป็นสุข เพราะว่าใจเป็นสุข นี่คืออานิสงส์ข้อแรกนะจ๊ะสำหรับ การเจริญ สมาธิภาวนา เมื่อใจหยุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ช้า ก็จะเข้าถึงฌานสมาบัติพบกายต่างๆที่อยู่ภายใน กายต่างๆที่ซ้อนกันอยู่ เราจะเข้าถึง กายที่เป็นที่ตั้งแห่งปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานฌาน เข้าถึงความเป็นหนึ่งมีอารมณ์เดียว อารมณ์ที่เป็นสุขนิ่งแน่น เป็นหนึ่งเบิกบานอยู่ภายใน <coughs> ในกายต่างๆ <coughs> นั่นคือจะได้ฌานสมาบัติมีอารมณ์เดียว บุคคลใดก็ตามมีอารมณ์ดี อารมณ์เดียวอารมณ์สบาย บุคคลนั้นได้ชื่อว่า ประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งทีเดียว เพราะอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบาย เป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก จะต้องมีอยู่ได้ในผู้ที่มีใจหยุดแล้ว ใจหยุดที่สมบูรณ์แล้ว เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดหยุดในกลางกายมนุษย์เข้าถึงกายทิพย์ หยุดในกลางกายทิพย์เข้าถึงกายพรหม หยุดอยู่ในกลางกายพรหมเข้าถึงกายอรูปพรหม ถึงกายต่างๆที่ซ่อนอยู่ภายในซึ่งเป็นที่ตั้งของ รูปฌานสมาบัติและอรูปฌานสมาบัติ เมื่อเราหยุดอย่างนั้นได้แล้วอารมณ์เป็นสุข มีอารมณ์เดียวไม่ซัดส่าย ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน เหมือนภูเขาแท่งทึบ ลมพัดมาทุกทิศทุกทางก็ไปทำให้หวั่นไหวได้ เพราะฉะนั้นอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาจะกระทบให้กระเทือน ให้เกิดความยินดียินร้ายอะไรต่างๆไม่เกิดขึ้น มีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายสม่ำเสมอเป็นนิจอยู่ นี่แหละคือ คุณสมบัติของผู้ที่ ได้ฌานสมาบัติที่มีใจหยุดนิ่งอย่างดีแล้ว นี่เป็นอานิสงส์ข้อที่สอง ข้อที่สามได้วิปัสสนา <coughs> วิปัสสนาแปลว่า การเห็นแจ้ง เห็นอย่างวิเศษ คือของที่อยู่ในที่ลึกๆมืดๆมัวมัวสลัว ดึงออกมาสู่ที่แจ้งหมด ความไม่รู้จริงอันใดทั้งในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีหรือในอนาคตก็ดี เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของตัวเรา ตั้งแต่ตัวเราคือใครประกอบไปด้วยอะไร มาจากไหนมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต และได้บรรลุในเป้าหมาย ของชีวิตนั้นแล้ว อะไรเป็นอุปสรรคของชีวิตและได้บรรลุเป้าหมายชีวิตอันนั้นแล้ว เห็นอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนา เกิดขึ้นเมื่อใจหยุด ต่อไปอีก ได้เข้าถึงกายธรรม ถึงพุทธรัตนะ ถึงธรรมรัตนะ ถึงสังฆรัตนะ มีความเห็นเป็นปกติ มีความรู้เป็นปกติ เห็นไปตามความเป็นจริง รู้ไปตามความเป็นจริงด้วยธรรมจักขุ รู้ได้ญาณทัศนะ เห็นได้ธรรมจักขุของธรรมกาย เห็นไปตามปกติ ที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่าจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะนิพพานายะ คือเห็นเป็นปกติเห็นธรรมดาเห็นไปตามความเป็นจริง สิ่งใดที่ไม่เที่ยงก็เห็นว่าไม่เที่ยง สิ่งใดเที่ยงก็เห็นว่าเที่ยง สิ่งใดเป็นสุขก็เห็นว่าเป็นสุข สิ่งใดเป็นทุกข์ก็เห็นว่าเป็นทุกข์เห็นตลอดหมดเลย ไม่ใช่เห็นครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่มีความรู้ครึ่งครึ่งกลางกลางเห็นทีเดียวครอบไปเลย พอมาใจหยุดนิ่งเข้าถึงธรรมกายแล้ว ธรรมกายขยายส่วน ตกวูบขยายกว้างครอบคลุม ครอบคลุมนิพพานภพสามโลกันคุ้มหมดเลยกระแสข่ายแห่งญาณขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุด อายตนะนิพพานก็ดี ภพทั้งสามก็ดีโลกันก็ดี อยู่ในข่ายแห่งญาณทัศนะของพระธรรมกายหมด ในอายตนะนิพพานมีอะไรเห็นหมด ปฏิปทาที่ทำให้เข้าถึง เข้าถึงแล้ว มีอารมณ์บรมสุขอย่างไรก็ได้รู้ได้เห็นได้สัมผัส ถูกต้องทุกอย่าง ญาณครอบไปในภพทั้งสามในกามภพในรูปภพอรูปภพ อรูปพรหมอยู่กันอย่างไร พรหมเป็นอย่างไร ชาวสวรรค์เป็นอย่างไรกระทั่งอากาศเทวารุกขเทวา ภูมิเทวา มนุษย์ ภูมิของสัตว์โลกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ทั่วถึงหมดในสามสิบเอ็ดภูมินี้ที่อยู่ในภพทั้งสามอยู่ในข่ายของญาณทัศนะของธรรมกายหมด ธรรมจักขุของธรรมกายมองเห็นตลอดหมด ญาณทัศนะครอบคลุมหมด เหมือนดึงของ ที่อยู่ในที่มืดออกมาที่แจ้ง เมื่อเข้าถึงธรรมกายแล้วแสงสว่างบังเกิดขึ้น ครอบคลุมไปถึงไหนก็เห็นไปถึงนั่น เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น อย่างนี้เรียกว่าเห็นเป็นปกติที่เรียกว่าจักขุกรณี ญาณกรณีรู้เป็นปกติเป็นไปตามความเป็นจริง อภิญญายะเป็นความรู้ยิ่งที่กว่า ความรู้ที่เราใช้ ความนึกคิดจินตนาการหรือได้ยินได้ฟังได้อ่านอะไรมาเหล่านั้น คือความรู้ที่เกิดจากความเห็น สัมโพธยะรู้ทั่วถึงหมด เพราะว่าธรรมจักขุเมื่อเกิดขึ้นแล้ว มีความเห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทางซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนเห็นตลอดหมด นี่เป็นสิ่งที่แปลกทีเดียวนิพพานายะ เป็นไปเพื่อความดับทุกข์บรรลุ พระนิพพาน ถึงบรมสุข มองทะลุไปถึงโลกันทีเดียว โลกันที่อยู่นอกภพสามมองทะลุไปหมด ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้น วิปัสสนา เนี่ย คือแปลว่าการเห็นแจ้งเห็นวิเศษเห็นแตกต่างจากสิ่งที่เคยเห็น เห็นว่าตัวเราคือใครก็เห็นหมด ภูมิวิปัสสนาขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท เป็นภูมิ รู้ในคำสอนของพระบรมศาสดาแทงตลอดหมด อานิสงส์ขั้นต่อไปก็คือได้นิโรธสมาบัติ นิโรธสมาบัติจะบังเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อใจนั้นล่อนจากกิเลสอาสวะทั้งมวล ความโลภความโกรธความหลงกิเลสในสามตระกูลนี้หลุดล่อนหมด สังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงหลุดหมดใจล่อนใสกระจ่างสว่าง เต็มเปี่ยมไปหมดอย่างนี้ ใจไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเลยธรรมกายก็จะเดิน สมาบัติหยุดในหยุดเข้าไปเรื่อยๆนิโรธแปลว่านิโรธะแปลว่าหยุด นิโรธาแปลว่าหยุด แต่เป็นการหยุดที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอ คือหยุดแล้วไป หยุดแล้วเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ไปสู่แหล่งแห่งบรมสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หยุดครั้งหนึ่งก็ตกศูนย์วูบไปทีหนึ่ง ถึงธรรมกายที่ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ เข้าถึง อายตนะนิพพานภายใน ถึงสอุปาทิเสสนิพพานภายใน นิพพานของธรรมกายที่อยู่ภายใน หยุดต่อไปอีกก็เห็นนิพพานต่อไปอีก เห็นธรรมกายซ้อนซ้อนซ้อนกันขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบข่ายของจักขุกรณีญาณกรณี ทั้งการเห็นก็ดี ญาณทัศนะก็ดีขยายกว้างออกไปอีก ท่านก็หยุดในหยุดอย่างนี้เรื่อยๆไปไม่ถอนถอยเลย หยุดไปดูดวูบเข้าไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลย จากธรรมกายวันนี้ก็หลุดวูบเข้าไปเป็นธรรมกายอีกองค์หนึ่ง หลุดเป็นชั้นๆเข้าไปนับชั้นไม่ถ้วน เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ได้ถอนถอยเลย เพราะว่าไม่มีกิเลสมันเหนี่ยวรั้ง เมื่อไม่มีกิเลสมันเหนี่ยวรั้งก็จะถูกดูดวูบเข้าไปเรื่อยๆ หยุดในหยุดหยุดในหยุดเข้าไป หยุดที่ก็วูบดูดเข้าไปทีหนึ่งเนี่ย ไปอย่างนี้ไม่ถอนถอยเจ็ดวันเจ็ดคืน มีความสุขมาก มีบุญมาก มีอานุภาพมาก ใครทำบุญกับผู้ที่หยุดตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน ที่หลุดล่อนจากกิเลสได้อย่างนี้ ได้อานิสงส์ทันตาเห็น บุญศักดิ์สิทธิ์หลั่งไหลมาจากแหล่งของบุญศักดิ์สิทธิ์ แหล่งกำเนิดแห่งบุญศักดิ์สิทธิ์นั้น ทำบุญ แป๊บเดียวได้ผลทันตาเห็นทีเดียว อานิสงส์ขั้นสุดท้ายก็คือภพอันวิเศษ ภพอันวิเศษนั้นหมายถึงอายตนะนิพพาน ซึ่งวิเศษกว่าภพทั้งปวง คือในที่สุดแล้วก็จะได้ไปอยู่อนุปาทิเสสนิพพาน หลุดล่อนไปอยู่ที่ตรงนั้นเลย ดังนั้นการทำสมาธิภาวนาไม่ใช่ของ ที่ เล่นๆ อย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านใช้คำว่า ไม่ใช่ของพอดีพอไล่ เป็นของที่สำคัญ เป็นความจำเป็นที่สำคัญที่สุด สำหรับชีวิตมนุษย์ทีเดียว